ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แล้วครับผมเพราะว่า
เอ้ย
อันนี้มาเป็นแขกรับเชิญปะ
แขกรับเชิญสวัสดีครับ
คุณถูก mention เยอะมาก
จริง
คือชื่อพี่แบบออกจากปากผมเยอะมากวันนี้จังหวะการพูดอะคุ้นมากเลยอะ
พี่อู๋เหรอ เฮ้ยเออเป็นไปได้เอาเป๋ละเดี๋ยวดูตาทุกคน
ใช่ไหม แต่พี่อู๋เขาจะมาให้เราเหรอเขาเบอร์ใหญ่ขนาดนั้น
เฮ้ย
จริงผมพยายามปลอมเป็นพี่สุดๆเลยวันนี้
เอ้ยคิดถึงอะ
มานั่งด้วยกันเหรอ
แป๊บนึงผมเขินอยู่มองหน้าสองคนนี้ไม่ชิน
นี่ไง
นี่ เห็นไหมเขาชอบแซวเห็นไหมล่ะแต่ อะไรอ่ะ
พี่อู๋ทำดี
ผมไม่เคยเห็นน้องผมจูบกับใครไง
เอ้ยมาถึงแล้วเอาเลยเข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลย
อ๋อไปอ่ะถ่ายกับต่อสิอ่ะ
อ๋อ ไอ้เต้าบ้าเหรอไอ้เต้าบ้า ครับผมก็พี่ตาอู่นะครับ
ครับ
ครับ
ฝากเพลงละลายเอาไว้ด้วย
<laughs>
นะครับผม